สวัสดีครับ วันนี้มาถ่ายรถนะครับ รถตู้ ISUZU Buddy นะครับ นี่เครื่องมังกรทอง คันตรงข้างหน้าเลย นี่ เครื่อง 2005 DI นะครับ เครื่องฝาทองเนาะ นี่ดู คันนี้มันก็จะแห้งๆแบบ มันก็มีร่องมีรอยบ้างนะ แต่ว่ามันบาง ผมก็ชอบตรงที่มันบางเนี่ยเดี๋ยวดูด้านหน้าก่อนนะครับ ดูด้านหน้า คันนี้ภาษีขาด1 ปีนะครับ นี่ ดูด้านหน้า ก็จะมีสีแตกบ้างนะครับ สีแตกนะแต่ว่ามันสีไม่ใช่หนานะ เหมือนว่าเขาอาบมาเฉพาะข้างหน้านะครับ แต่ตรงเนี้ย ด้านซ้ายด้านขวานี่บางนะครับ บางเลย นี่กระจังหน้าพวกไฟเลี้ยวอะไรของใหม่หมดเลยนะครับ ผมใส่ให้ใหม่ เพราะว่า แรกมันมีรอยแตกตรงนี้เนาะ มันก็ผมก็เลยซื้อใส่ให้ใหม่พวกไฟเลี้ยวพวกกระจกมองข้าง เดี๋ยวดู ด้านไหนก่อนดี ดูชายน้ำด้านขวาก่อนก็ได้อ่ะ เนี่ยดูด้านขวา ด้านขวา บางนะครับ แต่ว่าแสงมันอาจจะจ้าหน่อยเนาะผมใช้ กล้องอันนี้เนาะ นี่ตรงนี้นี่บาง นี่สีเดิมนะ ตั้งแต่หัวลงมานี่สีเดิมหมดเลย ลองมาดูชายน้ำ นี่ ยางเป็นมิชลินนะ ปี18นะ ดูด้านท้าย อันนี้มันเป็นรถรับส่งนักเรียนเก่านะ เนี่ยแล้วก็เขาก็เปลือยข้างในไว้นะ เนี่ย เปิดโล่งไว้ ก็คือว่าถ้ารุ่นนี้มันเอาไปตัดข้างหลังใช่ไหม มันก็จะกลายเป็น4ล้อกลางเลยนะ เพราะมันมีชัดซีนะ ตัดให้เหลือแต่หัวเงี้ย มันก็คล้ายๆ NKR นะ ไม่แน่ใจนะ เหมือน4ล้อกลางนี้ผมก็บอกให้รู้ก่อนเนาะ ด้านท้าย มีตรงนี้สีร่อนหน่อยนะ แต่ว่ามันบางนะครับ บางเลยละ ตัวถังบาง พวกมุมกระจกอะไรก็ยังสวยอยู่เนาะ นี่ไฟท้ายนี้ผมก็ใส่ให้ใหม่เนาะแล้วมันของเดิมมันก็ซีดๆหน่อย ผมก็เลยเปลี่ยนใหม่ เนี่ยดูชายน้ำด้านซ้าย ดูด้านซ้าย ประตูสไลด์ก็สไลด์ได้นะครับ เดี๋ยว ประตูสไลด์ได้ นี่ข้างในครับโล่งๆนะ โล่งๆโล่งหมดเลยล่ะ ก็ ถ้าคนเอาไปทำ camper van ก็ตีไม้ใส่เลยนะครับ ใส่ฉนวนไปก่อนแล้วก็ตีใส่เลยไม่ต้องรื้อละ ของรื้อออกหมดละ เนาะถามว่ามันมี ผุไหมมัน มีนิดๆหน่อยๆนะครับนี่ตรงนี้นิดนึง เดี๋ยวแถวๆตรงนี้นิดเดียวครับ แล้วก็มี ตรงนี้หน่อยหนึ่งนะครับ ก็ไปตัดปะได้เลย ไม่ถึงกับสาหัส นี่ดูข้างในใหญ่นะใหญ่นะ ถ้าจอดเทียบกับ พวกนิสสันเออร์แวนเลยเออร์แวนดูเล็กไปเลยนะ ดูข้างใน นะ เบาะนี้ก็ ผมก็สั่งหุ้มใหม่ไปเลย ตอนแรกมันขาดนี่ขาดแถวๆเนี้ยก็เลย หุ้มใหม่ไป ให้มันโทนเดียวกับของเดิม ดูห้องเครื่อง นี่ห้องเครื่องก็ล้างหม้อน้ำให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เปลี่ยนพวกท่อยาง นี่สองอันนี้ผมเปลี่ยนแล้วแล้วก็ใส่พานหน้าเครื่องแล้วก็พวกลูกหมากล่างอะไรเขาเปลี่ยนมามั่งแล้วนะครับก็คันนี้ไม่มีเสียงดังแน่นอน นี่ อ่ะเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูเลยดีกว่า สตาร์ทเครื่องให้ดูเลย นี่ อ่ะนี่สตาร์ทเครื่อง ก็ไฟเลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวขวาใช้ได้นะครับไฟ รีเลย์ผ่าหมากอะไรก็ใช้ได้นะครับที่ปัดน้ำฝน ที่ปัดน้ำฝนใช้ได้นะครับคันนี้คือแบบไม่ต้องเผาหัวเลยเราก็สตาร์ทได้เลย ติดเลย ลองแบบไฟหน้า นะครับไฟหน้าก็ติด นี่น้ำไม่ดันนะครับ เครื่องไม่มีไอเลยนะ ดูใกล้ๆ ไปดูควันไหลหรือเปล่า โอ้ ไม่มีควันขาวไหลนะมันก็จะมีควันฉุยๆปกติของเครื่องดีเซลนะมันต้องมีควันบ้างนะแต่แบบ ไม่ถึงกับควันขาวไหลฉุยๆนะ อ่ะ ไฟหน้าติดนะครับ ด้านซ้าย เอาละมันเสียงดังเดี๋ยวผมดับเครื่องก่อน นี่ ขอบประตูเลยก็ยังเนียนอยู่เนาะ ถ้าคนมีงบประมาณเยอะๆก็ทำสีใหม่เลยครับ หรือว่าถ้าชอบ แห้งๆแบบนี้ก็ เอาไปตีไม้ข้างในเนาะ นี่ อ่ะโอเคนะครับถ้าใครสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับที่เบอร์ 080-845-8384 นะครับรถอยู่ที่จังหวัดตากนะครับต่างจังหวัดก็ มีเทรลเลอร์ส่งให้นะครับไปถึงใต้นู่นนะครับแต่ว่าสาย ตะวันออกยังไม่มีไปนะครับโอเคนะครับต้องมารับเอาที่แถวกรุงเทพนะครับสายตะวันออกโอเคนะครับสวัสดีครับ